ก็มาสวัสดีกับ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับ วันนี้แอดก็มีเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาฝากให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญห้าบาท ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะปั๊มเป็นรูปของพระองค์ท่านไว้นะครับ วงในขอบเหรียญก็จะปั๊มคำว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้อาจจะผ่านการใช้งานมามั่งแล้ว แต่ก็ยังคงสภาพความสวยงามอยู่นะครับ เอฟ ซี แอดก็อยากจะบอก เอฟ ซี ว่าหากเจอเจอก็เก็บไว้ได้เลยนะครับ เหรียญปีพศนี้ อาจจะไม่ยังไม่มีราคา มากเหมือนกับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมด้านขอบเหรียญรอยตัดขอบเหรียญกันนะครับ นี่ก็เป็นรอยตัดขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับ ต้องมีไส้สีน้ำตาล นี่ด้วยนะครับ นี่นะครับ
อะไรอ๋อ
ด้านหลังก็จะเป็นรูป
พอไหมเนี่ยตัว
เรือสุพรรณหงส์นะครับ แล้วก็พระอุโบสถวัดพระศรีศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนะครับ
เอาไม่เป็นไร
เรือสุพรรณหงส์นี่ก็ ที่เขาเล่นหากันเขาบอกว่าให้ให้หาผู้สั้น หรือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่เหรียญนี้ของแอดเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ บอก เอฟ ซี ได้คำเดียวว่าเก็บไว้ได้นะครับ ในอนาคตมีราคาแน่นะครับ นี่นะครับ นะกงกลางเหรียญก็ปั๊มเป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็พระอุโบสถวัดพระศรีศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนะครับ ด้านล่างก็จะปั๊มเลขห้าไทย แล้วก็คำว่าบาท แล้วก็ห้าอาราบิก ด้านล่างก็ปั๊มว่าประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ แอดก็อ่านผิดไปนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ ไม่ใช่ สามสิบ <laughs> ก็ สามสิบ เหมือนกันแต่แอดอ่านผิด <laughs> เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้า เอฟ ซี เจอเจอนี่นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ เก็บไว้ได้เลยนะครับ แอดรับประกันว่าในอนาคตเหรียญปี สองพันห้า ร้อยสามสิบ ก็น่าจะมีราคาตามเหรียญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เอฟ ซี ก็เอามาฝากให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เผื่อ เอฟ ซี เจอเจอเก็บไว้ได้ แอดรับรองว่าอนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ สวยงามครับ ลวดลายยังชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่คอยกด Subscribe และกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ให้แอดไว้
หิวอะไรยาแล้วมัน
ขอบคุณครับ